ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ลัคนาราศีกรกฎนะครับ ดวงรายสัปดาห์ ในสัปดาห์หน้าก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่หนึ่ง ถึงเจ็ดนะครับพฤศจิกายนสองห้าหกสี่ เป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีกรกฎนั้น นะครับ ดวงมีการขยับเปลี่ยนแปลงดีขึ้นนะครับ ด้วยอิทธิพลของดวงดาวไม่ว่าจะเป็นดาวพุธ ดาวอังคาร ดาวอาทิตย์ซึ่งไปลอยอยู่ไปอยู่ในภพที่สี่ นะครับ ซึ่งกฎเกณฑ์ทางโหราศาสตร์เขาถือว่าลัคนาราศีกรกฎเป็นลัคนาราศีธาตุน้ำดาวใดที่บังคับดวงดาวและไปอยู่ในภพที่สี่เนี่ยเขาเรียกว่าได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์เป็นอัมพุเกณฑ์ นะครับอัมพุเกณฑ์นั่นก็หมายความว่าถ้าตัวของคุณเองนั้นได้ดาวในลักษณะดังกล่าวตรงนี้ถ้าเป็นดวงกำเนิดนะ ถือว่าวาสนาดีมีความสำเร็จในชีวิตถ้าเป็นดวงจรก็จะหมายความว่ามีสิ่งดีๆเข้ามา ในชีวิตหรือว่ากำลังเป็นช่วงที่ทำอะไรแล้วมันมีความสำเร็จ ก็เช่นเดียวกันนะครับสำหรับชาวลัคนากรกฎที่มีดาวที่เอื้อประโยชน์ให้ในลักษณะนี้สัปดาห์หน้าจึงเป็นสัปดาห์ที่มีการติดต่องานใดๆก็แล้วแต่จะได้รับความสำเร็จอย่างดีแล้วก็วงเล็บไว้ด้วยว่าถ้าเป็นงานเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์นะครับยิ่งดีจะนำความสำเร็จอย่างดีมาให้ชาวกรกฎแล้วความสำเร็จตรงนี้เห็นได้จากอะไรเราก็เงินไงเล่าเออ ได้เงินน่ะเข้าใจไหมนั่นแหละสำเร็จเออนะครับได้รับทรัพย์รับเงินรับโชคนะสัปดาห์หน้านี้จึงเป็นสัปดาห์ที่ดีแต่ก็มีอยู่วันหนึ่งที่ไม่ดีก็คือวันพฤหัสนะครับเจรจาอะไรในช่วงวันพฤหัสนั้นก็ ต้องดูให้ดีดูให้รอบคอบสักนิดหนึ่งนะ อย่างไรก็ดีชาวลัคนากรกฎวันจันทร์และวันอังคารเป็นวันแห่งความโชคดีในเรื่องของการเงินวันพุธน่าจะมีอะไรดีๆทำให้หัวใจมันชุ่มชื่นขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับพฤหัสระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องรายจ่ายเรื่องเงินเรื่องทองหรือการขัดแย้งขัดใจกับใครในเรื่องการเงิน ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับเป็นสามวันที่ติดต่ออะไรก็แล้วแต่ทางโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กนั้นถือว่าดีมากทีเดียว เป็นช่วงจังหวะที่ชะตาชีวิตของคุณจะมีผลกำไรหรือสิ่งที่ดีหรือโชคดีที่จะนำมาจากโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนั้น นะมันมีความแปลกและพิสดารอยู่สำหรับชาวกรกฎในสัปดาห์หน้า มันแปลความหมายว่าเอ่อชาวลัคนาราศีกรกฎใครคนใดคนหนึ่งซึ่งคุณอาจจะรู้สึกดีกับเขาเขาอาจจะรู้สึกดีกับคุณมีโอกาสซึ่งจะได้เจอเจอกัน นะครับแต่ลึกๆแล้วชาวกรกฎเนี่ยยังมีความว้าเหวอะไรสักอย่างหนึ่งในใจไม่รู้ฮะก็น่าจะเป็นอิทธิพลของดวงดาวนั่นก็คือดาวเสาร์ แล้วก็ดาวศุกร์ที่ไปอยู่ในเรือนอารินะครับแต่ก็มันมีอะไรเข้ามาช่วยให้คุณชุ่มชื่นหัวใจอ่ะแต่ลึกๆในใจก้นบึ้งแล้วมันยังมีความรู้สึกว้าเหวหรือโลนลี่ยังไงชอบกลนี่แหละคือความแปลกของชาวลัคนาราศีกรกฎก็ไปลองสังเกตกันดูแล้วกันนะครับยังไงก็แล้วแต่ขอให้ชาวกรกฎทุกท่าน โชคดีสวัสดีครับ
ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย
สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล